ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
นายกรัฐมนตรีมอบกายอุปกรณ์ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด ช่วยเหลือคนพิการทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะที่ตึกสันติไมตรีหลังนอกทำเนียบรัฐบาล นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในพิธีมอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เนื่องในวาระมหามงคล รัฐบาลได้น้อมนำแนวพระราชดำริ และพระบรมราโชบาย ด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อม การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนคนไทยให้อยู่ดีมีสุขค่ะ ซึ่งโครงการมอบกายอุปกรณ์สำหรับคนพิการนั้น เป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ ให้ได้รับโอกาส สิทธิ สวัสดิการที่เท่าเทียมทั่วถึง เสริมศักยภาพพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้กับกลุ่มคนพิการ ได้รับความสะดวกในการดำเนินชีวิต และสามารถเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมได้ ไม่ต่างจากคนทั่วไป และดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ นายกรัฐมนตรียังได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานของคนพิการ พร้อมมอบกายอุปกรณ์แก่ผู้แทนคนพิการจำนวน สิบ คน จากนั้นค่ะเดินออกไปบริเวณถนนด้านข้างตึกสันติไมตรี ปล่อยขบวนรถ สิบ คัน เพื่อส่งมอบกายอุปกรณ์จำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด ให้แก่พี่น้องคนพิการทั่วประเทศค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช